สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กับซีรีส์อยากเทพต้องดูใน EP ที่ 2 นะครับ เรามาอัปเดตในส่วนของ ID อยากเทพต้องดูแล้วก่อนนะครับ บอกเลยว่าเกิดหลายเรื่องขึ้นเยอะมากนะครับ ที่ไม่ได้ stream หรือว่าเล่นเงียบๆนี่ก็จะมีเป็นแผนที่จะสุ่มหาไอเซนด้วยก็เลยไปฟาร์มมาในส่วนของ ID หลักนะครับ แล้วก็ ID ตัวนี้นะครับก็ยังฟาร์มอยู่เรื่อยๆนะ ยังหานู่นหานี่อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดต ID กันว่าตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับจริงๆอัดคลิปไปแล้วแต่ว่ารู้สึกไม่ถูกใจก็เลยมาอัดใหม่ดีกว่านะครับอาจจะได้อธิบายเป็นหัวข้อถูกเนาะหัวข้อในวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการันตีตัว Mythic ด้วยนะครับแล้วก็วิธีการฟาร์มอีเวนต์ใหม่นะครับวิธีการหานิ้วอะไรพวกนี้เนาะจริงๆวิธีการหานิ้วจะแนะนำให้ไปดูในส่วนของ คลิปที่เราพูดถึงการ buff ซะมากกว่านะครับอันนั้นพูดละเอียดมากกว่าเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับอัปเดตสถานะ ID ตอนนี้นะครับเมื่อกี้นี้อ้าวก็ไม่ใช่เมื่อกี้นี้หรอกตู้นี้นะครับตู้โกคูเลย เราสุ่มเป็นหาเป็นในส่วนของโกคูแต่ไม่ได้นะครับได้ไอ้2ตัวนี้มาแทนนะครับก็คืออาร์เชอร์นะครับหรือว่าเฟเกอร์จากเฟดนั่นเองเนาะเดี๋ยวจะพาไปยูด้วยไม่รู้จะต้องใช้หรือเปล่าเพราะตัวนี้ไม่น่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือดีเมอร์นะครับเป็นเวทแสงเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับได้ไปทำการฟาร์มมานิดๆหน่อยนะครับในส่วนของอีเวนต์ใหม่นะแล้วก็เราได้เป็นดาวจาก Battle Pass ด้วยนั่นเองเนาะนี่แล้วก็สุ่มไปไม่กี่ครั้งนะครับไม่โดนการันตีด้วยนะได้เป็นในส่วนของดาวมาเพิ่มจากอีเวนต์ login ด้วยนั่นเองอ่ะแล้วก็มาสุ่มตู้นี้เลยนะครับตู้นี้นี่สุ่มไป 89 แล้วนะเกือบทับร้อยแล้วนะครับเล่นไปเยอะอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาสอนกันด้วยว่าผู้เล่นใหม่ฟาร์มยังไงนะครับโดยที่ไม่ให้ไปหนักคนอื่นหรือว่าอาจจะโซโล่ก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ถึง 50 ใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันแอป UgPhone ช่วยคุณได้เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมาแถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นหรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับแต่เมื่อวานนี้กดไฟแมชไปนะครับแล้วก็เล่นได้ผ่านมารอบนึงแล้วก็เราดวงดีนะครับได้ตัวนี้มานะครับแม่ก็เดี๋ยวเราค่อย ให้โหวตกันแล้วกันนะครับว่าให้ใช้ตัวนี้ในการเล่น Noob to Pro ไหมเพราะว่าตัวนี้โกงมากนะเป็นตัวรับใน Dark Mage Portal นั่นเองเนาะอ่ะข้ามไปก่อนนะครับส่วนใครที่ไม่เพื่อนเล่นลองเข้า Discord I'm from the Time มานะครับก็คือลิงก์ใต้ description นะครับจะมีคนช่วยเล่นอยู่เนาะอ่ะโอเคนะครับอัปเดต ID ตอนนี้นะครับเรามีตัวละครเพิ่มเป็น Mythic มาเพิ่มมาอีก4ตัวนะครับจริงๆเป็น3ตัวแต่ว่าตัวจากเป็น part 1ตัวนั่นเองเนาะก็คือไอ้ Physics Princess ตัวนี้นั่นเองนะไอ้ Psychic สิไม่ใช่ Physics โทษทีนะครับอ่ะ Psychic นะนี่แล้วก็ในคลิปข้อมูลที่แล้วนะครับข้อมูล Noob to Pro ของเรานะครับ มีผิดพลาดนิดนึงตรงที่ไอ้เจ้าครีมเนี่ยมันเป็นกายภาพนะครับตอนแรกจำทับกับดีมนะว่าดีมมันเป็นเวทแสงนะครับแล้วก็ไอเนี่ยเป็นเวท Aqua นะครับแต่จริงๆมันคือกาย Aqua นั่นเองเนาะไอตัวครีมนี้ขออภัยด้วยกราบขออภัยจริงๆนะครับโอเคเนาะ อ่ะสำหรับตัวละครที่เรามีนะครับ ตอนนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนสายเล่นไปเล่นสายเวทนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัว meta มันไม่ใช่เรียก meta เรียกว่า EVO ง่ายๆนะครับ มันอยู่เป็นสายเวทหมดเลยก็คือฟรีเลนกับดิมเมอร์นั่นเองเนาะอาจจะต้องเปลี่ยนสายกันแต่ว่าน้องพึ่งเนี่ย EVO แล้วก็ยังเล่นได้อยู่ดีนะครับ เราสามารถเล่นทั้ง2สายได้เลยเนาะโดยการที่เอา buff ไปแค่กายภาพก็ได้เพราะตอนนี้ buff เวทเราไม่มีนะครับจริงๆที่สุ่มตู้เนี่ยไม่ได้หวังตัวละคร mythic นะแต่หวังเป็นในส่วนของเวนดี้หรือว่าวินดากอนนั่นเองเนาะมันชื่อว่าวินดากอนเอาไว้ buff damage เวทนะเพราะว่าเราได้เป็นในส่วนของไอตัวเอลฟ์มานะครับหรือว่าฟรีเลนนั่นเองบอกเลยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแต่ทีนี้เราหลุดได้เป็น mythic มาหลุดเหรียญ2ตัวเลยคือไม่ได้คาคารอสกับไอ้เจ้า ซาสึเกะนะครับได้เป็นเฟเกอร์กับดิมเมอร์มานั่นเองเนาะแหมเสียดายจริงๆนะครับแต่ก็ช่างมันไปนี่ก็จะเป็นอัปเดต ID ล่าสุดของเราจริงๆมีประตูลับด้วยแต่ว่าเรายังไม่ลงนะครับอ่ะนี่นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีไม่ใช่วิธีสิเรียกว่าการันตีตู้มีการันตี <coughs> การันตีตู้ mythic กันก่อนนะครับโอ้โหหลงหมดแล้วโทษทีนะครับการันตีตู้ mythic นะครับตู้การันตีตู้ในตอนนี้มีตู้ทั้งหมด3ตู้มีการันตีหมดเลยนะครับอาจจะไม่เห็นแค่ตู้อีเวนท์ที่มันเป็นการันตีไอ้ Mystic Pretty ตัวนี้คือการันตีว่าเราจะได้ตัวแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่นับ skin นะสมมุติ399/400แล้วสุ่มอีกหนึ่งทีเราก็จะได้เป็นตัวแน่นอน 100% ตัว mythic เท่านั้นนะครับไอเซนไม่มีการันตีเนาะถ้าใครหลุด rate ดวงดีมาก็โชคดีไป ตู้ special นะครับกับตู้ legacy เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับความแตกต่างกันแค่เพชรรุ้งกับเพชรทองนั่นเองเดี๋ยวจะสอนทำเพชรทองด้วยเนาะสำหรับตู้นี้นะครับการันตีอยู่ที่ 20,000 เพชรนะครับถ้าใครไม่มี VIP นะครับหรือว่า game pass VIP ตัวนี้นั่นเองเนาะนี่ถ้าไม่มี game pass VIP ตัวนี้จะอยู่ที่ 20,000 เพชรนะครับแต่ถ้ามีจะเหลือแค่ 16,000 เท่านั้นนะครับ 16,000 เพชรเนาะนี่แล้วก็มาสุ่มกันได้เลยนะครับแต่ว่าแล้วก็เรื่องของตัวที่ออกเนี่ยมันสุ่มอ่ะอย่างที่บอกไปว่ามันสุ่มนะตัวกลางตู้ออกอยู่ 10% ไอ้ 50% นะครับซ้ายกับขวาเนี่ย 10% แต่ว่าตัวที่เหลือที่มีในตู้เนี่ยมันมี mythic ทุกตัวในตู้เลยที่ไม่ใช่ limited นะอยู่ที่ 0.652% นะครับไม่นับตัวอีเวนต์ด้วยเนาะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับนี่ประมาณนี้ เห็นไหมนี่ rate การออกนะครับ ส่วนตู้ legacy นะครับเราจะเห็นได้ว่ามันโอกาสออกเท่ากันเลยนะครับเป๊ะเลยแล้วก็ตู้เหมือนกันหมดนะครับแต่ยกเว้นแต่เพชรนะวิธีการหาเพชรทองง่ายๆกด exchange gem ตัวนี้นะครับแล้วก็ย้ายจากเพชรรุ้งเป็นเพชรทองนั่นเองเนาะโอเคประมาณนี้นะครับสามารถพิมพ์เลขได้ด้วยนะอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับนี่พิมพ์เลขผมได้ด้วยนะอ่ะนี่ประมาณนี้เนาะการันตีอยู่เหมือนกันเลยนะครับ20,000กับ 16,000เนาะถ้าไม่มี VIP ก็ 16,000ไอ้20,000นะครับแต่ถ้ามีก็ 16,000ไม่พูดผิดซะแล้วโทษทีนะครับเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับหลังหายจากการพูดหน้าจอไปนะโทษทีนะครับไปจุ่มฟาร์มมาอยู่เนาะ นี่เลยนี่ก็จะเป็นไอเดียอยากเทพต้องดูเราและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในเกมเลยคือระบบนิ้วนะครับอ่ะนิ้วหรือคำสาปนะครับตอนนี้มันเปลี่ยนจากนิ้วเป็น curse ละเป็น curse token แบบนี้นั่นเองนะนี่แบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่แบบที่สุ่มอันนี้เอาไว้แค่ warp เนาะวิธีการหานิ้วนี่เราสอนไปแล้วในส่วนของการ AFK แล้วก็ buff นะครับ buff buff ไอตัวสอน buff นั่นเองก็ลองไปดูกันก่อนนะครับสำหรับอยากเทพต้องดูที่EP 1มาพูดถึงการแนะนำตัวแต่ว่า EP นี้เรามาไปแบบก้าวกระโดดเลยนะครับตามไม่ทันละกันนะครับเพราะว่าซีรีส์นี้เราจะตามผู้เล่นเก่าแล้วก็ไป solo raid ให้ได้นั่นเองนะครับก็เลยต้องรีบกันสักนิดนึงเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวน่าเบื่อเกินนะครับโอเคเนาะนี่เราต้องมาลงแค่ไอตัว Hunted Academy ตัวนี้เลยนะครับเราก็จะเป็น Curse token มาแบบนี้เสร็จแล้วก็กด use ไปมันจะ warp เข้าไปที่โดมของเรียกว่าอาณาเขตได้ไหมของซูคุนะแบบนี้นะครับแล้วก็นิ้วที่แนะนำจริงๆคลิปเราแนะนำไปแล้วแต่ว่าเราแนะนำในนี้ใหม่ได้นะครับ buff ของตัวละครนะครับถ้าเป็นตัวสายกด skill นะครับที่เป็นตัว buff damage ไอ้ buff เวทนะอ่ะก็เรียกว่า buff damage แหละก็จะเป็นพวกเออร์วินนะครับรีฟานะครับแล้วก็เวนดี้นั่นเองอ่ะจะต้องด้านขวาเนี่ยจะต้องอยู่ที่เป็นนาฬิกาเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะแนะนำอยู่ประมาณ 5-6% นะครับกำลังดีแต่ถ้าเกิน 7.5 ไปแล้วเนี่ยคนรีออกนะครับถ้าเอ้ยพี่ครับผมมี 6.5 6.9 ยังพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้า 7.5 หรือ 8 ก็ไม่ได้ลองใช้ดูเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าประมาณ 6% เนี่ยกำลังดีแล้วนะครับถามว่ายิ่งข้างขวาเยอะยิ่งดีไหมไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยให้มันมีบวกสักนิดนึงก็พอแล้วเนาะไม่ต้องไปบวกเยอะขนาดนั้นเพราะว่าบางทีเนี่ยจังหวะที่มัน delay skill นะครับ delay skill ของตัว buff damage แปลว่าตัว damage ตัว damage ของพวกเราเนี่ยจะไม่ถูก buff 100%นะครับ buff damage 100%เนาะแปลว่าตัวละครเราอาจจะตีฟรีโดยที่ damage เป็นเบาก็ได้นี่นะครับช่วงนั้นเนี่ยมันทำให้ตัวละครเราไม่ใช่เรียกว่าตัวละครสิเรียกว่าอัตราชนะเราลดลงได้เลยนะครับหรือว่าจะมีโอกาสแพ้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้ในส่วนของนิ้วนะครับเดี๋ยวมันจะเกินเยอะเกินไปเดี๋ยวเรารับไม่ทันนะครับเอาเป็นว่ามาพูดถึงวิธีการฟาร์มอีเวนต์ใหม่ไม่ให้หนักคนอื่นก่อนละกันเนาะเอาง่ายๆเลยคือเราลงคนเดียวนะครับแล้วก็วิธีการฟาร์มอีเวนต์ยังไงให้ได้ดาวเยอะๆโดยที่ไม่ต้องชนะนะครับก็ง่ายๆเลยคือใส่ตัวใหม่ไปนะครับจะเป็นน้องพึ่งนะครับดิมเมอร์หรือเอลไอเจ้ารีฟาตัวนี้ก็ได้นะครับถามว่าทำไมนะครับเนื่องจากในอีเวนต์เนี่ยมัน buff เป็นตัวใหม่หมดเลยนะครับไม่ใช่แค่ตู้ตัวในตู้คริสต์มาสเนาะอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับอ่ะตัวในตู้คริสต์มาสมีทั้งหมด4ตัวนะครับก็คือ เจ้าฟิเลนนะครับเป็น mage เวทอะไรวะ mage ลมนะครับธาตุเวทลมนะครับเป็นเวทลมเนาะแล้วก็ไซเลนเนี่ยเป็นกายภาพ จำธาตุไม่ได้แล้วลืมจริงๆนะครับก็น่าจะกายลมหรือเปล่ากายโรสหรือเปล่านะครับไอตัวครีมจากตอนแรกจำเป็นเวทอควานะครับมันเป็นกายอควานะอันนี้ขออภัยด้วยไอเซนก็เป็นเวทเหมือนกันนะครับตัวพวกนี้น่าจะเป็นตัว buff นะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับเรายังมีพวก skin ให้ใส่ด้วยหรือว่าจะมาเป็นตัวใหม่ในตู้ special ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกิมจอนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวดีเมอร์ตัวนี้ก็ช่วยเหมือนกันนะครับแกมมี่นะอ่ะนี่แล้วก็น้องพึ่งก็บวกเหมือนกันนั่นเองเนาะถ้าใครมีตัวพวกนี้เราจะได้ boost เยอะมากนะครับเดี๋ยวไปให้ดูเนาะแล้วก็ตัวละครที่ไม่ EVO จะ boost อยู่ที่ 20% แต่ถ้า EVO แล้วมันจะ boost เป็น 40% นั่นเองเดี๋ยวเราเอาน้องพึ่งมาให้ดู บอกว่ามัน buff damage ให้ด้วยนะครับ damage ในเกมเอ้ย damage ในโหมดนั้นเนี่ยเหมือนจะเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันเนาะ2,000 2,130 อ่ะอย่างที่บอกไปว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้นะครับ มันก็ยังได้ดาวอยู่นะครับ อันนี้สำหรับวิธีการฟาร์มดาวเนาะแต่ว่าเรื่องประตู portal ลับเนี่ยเราต้องชนะเท่านั้นนะครับ เกมนี้มีไฟแมทถ้ายังไม่เราไม่อยากหนักเหมือนแบบไปให้คนอื่นแบกนะครับ ก็หาตัว CC หรือว่า buff damage ไปช่วยก็ได้นะครับ เรามีเวนดี้เรามีเอลวินทุกคนก็น่าจะพร้อมต้อนรับเราเสมอนะครับมันเป็นตัว buff damage เนาะจากที่ลองดู1แบก3ได้นะครับ อันนี้ลองเล่นดูแล้วนะแต่ถ้าไม่มีอยู่นี้ก็1แบก2นี่ก็เริ่มยากแล้วถ้าไม่เอากีฟีดไปนั่นเองนะครับเนาะถ้าไม่มีกีฟีดนะครับ ตอนนี้ลองดูแล้วลองโซโล่ดูแล้วเดี๋ยวจะมาสอนกันด้วยนะครับวิธีการฟาร์มในส่วนของดาวที่พี่ฟาร์มอยู่เนาะเอามาแจกกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่ามุบมิบนะครับเดี๋ยวจะหาว่าใช้โปรกันซะอีกแต่เรามี trick ในการฟาร์มอยู่ที่ชนะ 100% นะครับแล้วก็ได้ดาวไม่ต่ำกว่า 4,000 ด้วยนะครับอันนี้เน้นย้ำอีกทีหนึ่งเลยถ้า buff 100เนี่ยไม่ต่ำกว่า 4,500 แน่นอนแต่ถ้า buff ไม่ถึง100ก็ไม่ต่ำกว่าน่าจะ 3-4,000 ประมาณนั้นเนาะเห็นไหมนี่ด้านซ้ายมือนะครับมันจะ boost ทั้งหมด 40% นั่นเองและ damage เราลองดูว่า damage ตัวขึ้นไหมเหมือนจะขึ้นนะนี่ขึ้นนะครับจาก 2,130 ในด่านปกติตอนนี้เป็น 3,000 แล้วนี่นะครับจาก 2,100 เป็น 3,000 ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับช่วยแบกเราได้ด้วยนะแล้วก็ตัวในอีเวนต์เนี่ยตัวในตัวใหม่นะครับเก่งหมดเลยเก่งทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวครีมที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะครับเป็น meta กาวนะส่วนไซเลนก็จะเป็น meta support hybrid ได้นะครับก็คือตีแอร์ได้แล้วก็วางพื้นได้นะครับตีแอร์แต่วางพื้นได้แล้วก็วางพื้นแล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยนั่นเองเนาะจะวางพื้นระหว่างแอร์ก็ได้เป็นตัวไฮบริดนะครับส่วนน้องพึ่งเป็นตัว heal ที่วางได้5ตัวแล้วก็ support ได้ดีนะครับ damage ก็โอเคเนาะแล้วก็ไอตัวฟรีเลนนะครับเป็น damage ที่ damage จ๋าเลยนะครับ cap 4แล้วก็เก่งด้วยนั่นเองแล้วก็ไอเซนนี่ meta ระยะยาวอยู่แล้วนะครับ skill กดโคตรโกงนะครับแล้วก็ตัวมันตี full AoE นั่นเองเนาะส่วนตัวในประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นบุตตาสักยมุนีนะครับที่หลายคนเรียกกันหรือว่าเป็นเมจายนะครับชื่ออะไรวะจูดันจูดัสจูไดหรืออะไรก็สักอย่างเลยแหละจำไม่ได้แล้วนะครับถ้าจำผิดขออภัยด้วยเนาะก็จำผิดอยู่แล้วแหละ อันนั้นเนี่ยมันก็ช่วย buff damage เรียกว่าเอามาเล่นในประตูนี้ก็ได้ทั้ง boost ในส่วนของอัตราการ drop นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวหรือว่าเป็นตัวรับนั่นเองช่วยเหมือนกันนั่นเองเนาะเห็นไหมนี่เขาจะมีบอกว่า reward from boost นะครับผลจากการ boost ของตัว unit หรือว่า skin ที่เรามีนั่นเองเนาะ นี่จากที่พี่ลองเล่นเนี่ยมันเล่นแบบได้ตาละประมาณ 200-300 เลยถ้าเราเอา buff damage ด้วยนะครับมันไม่ใช่ 200-300 สิ 400-500 ก็มีนะครับถ้าคุณเล่นดีๆแล้วก็เล่นให้มันเป็นเลยนะเดี๋ยวเรามาสอนกันอีกทีเอ๊ะหรือว่าเราสอนไปเลยน่าจะดีกว่านะครับอันนี้ไม่เอาฟาร์มเงินมาด้วยนะเดี๋ยวเราลองฟาร์มให้ดูว่ามันได้เท่าไหร่นะครับใครเล่นพึ่งนะครับแนะนำให้อัพประมาณขั้น3นะครับมันจะกำลังดีเพราะว่ามันจะมีเป็นในส่วนของพึ่งมาตอมด้วยโดยที่มันจะช่วยลดเกราะนั่นเองเนาะแล้วก็พึ่งเราได้เป็น part sniper มานั่นเอง ส่วนใครเป็นโกคูก็ไม่ต้องน้อยหน้าไปนะครับไม่ต้องน้อยใจไปก็คือมาฟาร์มเหมือนกันนะครับลองไปสุ่มหาตัวหรือว่าหาพึ่งมาเพิ่มก็ได้นะครับเอาไปฟาร์มเพชรก่อนเนาะสุดท้ายแล้วตัวที่จำเป็นเนี่ยจะเป็นตัวซี buff damage ซะมากกว่านะครับอันนั้นจำเป็นเหมือนกันนะถ้าเราจะไปเกาะคนอื่นลงก็ลองเอา boost damage ไปด้วยนะครับเผื่อเขาจะไม่มีหรือว่าไม่มีใครพกมาเนาะเราก็ไปนั่ง buff ให้เขานะครับให้เขาเอาตัวไปอัพตัวเงินนั่นเองเนาะ ก็แล้วก็ถ้าใครไม่มีเพื่อนเล่นอย่างที่บอกไปว่า This am from the time เรามีเพื่อนมีคนพาเล่นอยู่นะครับเผื่อใครแบบหาเพื่อนเล่นไม่เจอแบบไม่มีเพื่อนเล่นนะครับลองเข้ามาใน Discord ของผมเองได้เลยเนาะแม่ลิ้นจะพันตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับขออภัยด้วยนะวันนี้เราอัดไปหลาย take อยู่นะครับเนื่องจากว่ามันลิ้นพันเลยแหละ <laughs> ขออภัยจริงๆเนาะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้อาหิวาตากโรคเยอะมากนะฮะตากโรคหรือตากโรคก็ไม่รู้นะครับก็คือโรคระบาดมันเยอะแหละก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ จริงๆอยากให้อยู่บ้านกันด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะอยากไปเที่ยวกันเนาะแต่ก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะฮะอันนี้เราไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ถ้าเราป่วยนี่เห็นไหมเล่นง่ายๆเลยสบายนะครับใช้ตัวเดียวเลยนะครับฟาร์มได้ตาละ1,000 2,000ได้เลยนะครับถ้าเราเลือก buff ดีๆหรือว่าเล่นกันดีๆเนาะอาจจะหาเป็นตัว support มาช่วยนะครับเป็น DO นะครับตัว Legend นะหรือว่าจะเป็นโจทาโร่ที่เป็นตัว epic ในการหยุดเวลาเอาเออร์วินมา buff ก็ได้นะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งฮิโซกะที่มัน slow ได้ด้วยนะอันนั้นถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะ up ไปเรื่อยแล้วมันจะ slow ได้นะเดี๋ยวลองใช้มาใช้ดูแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นแนวทางการฟาร์มดาวด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆคนถามนะครับเอ้ยพี่ไปหาดาวมาจากไหนพี่ลงอีเวนต์ยังไงพี่จะใช้ทีมไหนลงนะครับตัวไหนโซโล่ได้บ้างบอกเลยว่าตัวอีเวนต์ถ้าเรามีประมาณสัก3ตัวนะครับ3ตัวขึ้นนะก็จะเป็นครีมไซเรนแล้วก็พึ่งหรือว่าจะเป็นพวก กิมจอก็ได้เราโซโล่อีเวนต์แทบจะได้เลยนะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นเจ้าคาเนกินะครับที่มาจากกูนะโตเกียวกูนะก็น่าจะตีติด bleed นะครับหรือว่าติด heal ตัด heal นั่นเองเนาะเรียกว่าตัด heal แล้วกันนะครับเพราะว่าเราพูดคำนั้นเดี๋ยวมันจะโดนแบนเดี๋ยวเรามาสอน buff วนกันสักนิดนึงนะครับจริงๆว่าจะจบคลิปไปแล้วแต่ว่ามาสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการ buff วนเนาะก่อน buff วนเราจะจำเป็นจะต้องมีนิ้วก่อนนะครับนิ้วด้านขวาเป็นนาฬิกาทรายจะเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าแนะนำประมาณสัก 5-6% นั่นเองเนาะวางทั้งหมด2ตัวแบบนี้นะครับนี่จะเป็นวิธี buff ที่แนะนำที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนั่นเองเนาะ ระยะการวางเนี่ยเราจะแยกเป็น2กองที่เราจะสอนในวันนี้นะครับในตอนนี้ด้วยนะแยกเป็น2กองก็คือกองแรกเนี่ยจะเป็นตัวกองให้กับตัวด้านซ้ายนะครับอีกกองนึงให้ตัวด้านขวาเนาะเดี๋ยวปรับก่อนนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ตัวกองซ้ายนะครับอันนี้กองขวาเนาะแต่ถ้าเป็นกองกลางกองหน้ากองหลังที่เป็นฟุตบอลแล้วนะครับเฮ้โทษทีนะครับ1 2แบบนี้นะครับกด buff ตัวที่2ปุ๊บนี่นะครับแล้วก็วาง1ตัวแล้วก็นับ1ถึง5นะครับพอ1ถึง5ปดปุ๊บปั๊บกด buff ตัวที่ตัวแรกเลยนะครับตัวด้านซ้ายที่เรายังไม่ได้กดเนาะแล้วก็วางเพิ่มอีก1ตัวนั่นเองแค่นี้เลยนะครับแล้วเราก็รอกดตอนที่ไอ้ buff 25% ตรงหัวด้านซ้ายเนี่ยหมดนั่นเองเนาะเราก็แยกเป็น2กองได้แล้วนั่นเองประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครจะวางชิดกันก็ได้นะครับพี่ผมขี้เกียจวางแยกนะครับเดี๋ยวมันจะมึนก็วางชิดกันไปได้เลยเนาะจริงๆเราสอนวิธี buff ไปแล้วแต่ในนี้เรามาสอนกันด้วยนั่นเองเนาะในย้ำอีกทีนึงว่าจำเป็นจะต้องมีนิ้วนะครับเราถึงจะสามารถ auto buff วนได้นะครับเน้นย้ำคำว่า auto นะต้องเอามาถึงจะ auto buff วนแบบนี้นะครับนี่มันก็จะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งจิ้มเองนะครับเห็นปะแต่ถ้าเราไม่มีนิ้วเรามาจิ้มเองก็ได้นะครับแต่เราต้องกด buff เองตลอดนะ buff วนไปตลอดด้วยมือนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดเลยคือวางต่อกันนะครับวางต่อแบบปุ๊บแบบนี้นะครับปุ๊บแบบนี้กดตัวแรกปุ๊บถ้าใครมีนิ้วโดยที่ขี้เกียจ buff วนนะครับแล้วก็พอกดตัวแรกปุ๊บก็มากดตัวที่2เลยมากดตัวที่3แบบนี้นะครับแล้วก็กดตัวที่4แบบนี้มันก็จะ buff damage ให้เรานั่นเองนะครับเนาะโอเคนี่ก็จะเป็นวิธี buff วนแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ได้จะฟาร์มดาวให้ดูด้วยนะครับจริงๆว่าจะจบคลิปอย่างที่บอกไปเนาะแต่ว่าเรามาฟาร์มดาวให้ดูด้วยแล้วจะเห็นได้ว่าเอ้ยพี่พกฟรีเลนกับดีเมอร์มาอย่างนี้ได้ดาวเยอะใช่ไหมอันนี้ที่เราเห็นคือ buff 40% แต่อันนี้ไม่รู้ว่ามันคูณให้หรือเปล่านะครับ เพราะตอนที่เราเปลี่ยนเป็นตัวฟรีเลนกับดีเมอร์มาเราไม่ได้ใส่มาเนาะก็เลยแบบอาจจะไม่ถูก buff ให้หรือเปล่าโอเคกดลืมกด auto ตัวนี้นะครับน่าจะ buff หลุดแล้วไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราปล่อยแพ้ไปเลยเนาะ เราจะเห็นได้ว่าเอ้ยพี่ตัวละครใหม่เนี่ยมันดูจะโซโล่ได้เลยนะครับเพราะว่านี่30กว่าแล้วมอนก็ยังไม่ค่อยหลุดเลยนะเพราะว่าระยะพึ่งมันอยู่แค่นี้นะครับเห็นปะ นี่ถ้ามีตัวอื่นมาเสริมด้วยอีกยังไงก็ผ่านนะครับคุณโซโล่ได้แน่นอนจากที่ดูเนี่ย buff ที่ไม่แนะนำให้เลือกเลยคือพวกเลือดนะครับโล่เนี่ยพอว่านะครับแต่เลือดไม่ค่อยแนะนำเนาะเพราะว่าบางตัวมันบอสบางตัวมันมีโล่ของมันอยู่แล้วนะครับมอนบางตัวก็มีโล่ของมันเช่นเดียวกันนะครับส่วนไอ้ enemy regen เนี่ยตัวนี้เราสามารถตัดฮิวได้นะครับโดยการใช้ตัวบางตัวเนาะอันนี้เห็นป่ะ buff หลุดแล้วเพราะว่า เรา buff ผิดนั่นเองนะครับนี่แล้วก็มาแก้ไขใหม่ได้ไม่ต้องโลกนะครับถ้า buff มันหลุดใจเย็นๆนะครับแบบนี้ต้องใจเย็นๆเนาะอย่างที่บอกไปนี่เราสามารถมาชิกันก็ได้นะครับนี่จะเป็นวิธี buff ร้อยที่เร็วที่สุดเนาะแต่ถ้าเร็วสุดก็คือวางต่อกัน3ตัวเดี๋ยวเราวางต่อกัน3ตัวนี่ไอ้ Explosive Death ตัวนี้ไม่แนะนำเลยถ้าใครวางกองรวมกันห้ามเลือกนะครับไม่แนะนำเด็ดขาดเลยนะเดี๋ยวเราสอนวางต่อกันบ้างนะครับก็คือวางตัวแรกเนี่ยตัวหนึ่งนะครับตัวแรกให้มันคุมระยะที่เราต้องการจะ buff แล้วก็ตัวที่2ห้ามคุมกับตัวกองที่เราจะ buff นะครับก็คือเราจะ buff ไอ้ผึ้งตัวนี้ตัวที่2เนี่ยห้ามโดนผึ้งเลยนะครับแล้วก็ตัวที่3เช่นเดียวกันเนาะตัวที่3นี่ก็ห้ามเป็นโดนตัวแรกแบบนี้นะครับนี่ให้มันอยู่กองประมาณนี้แล้วก็กด buff ต่อนะครับ1 2แล้วก็3แบบนี้เองเนาะนี่ก็จะ buff damage ได้ 95% แล้วนั่นเองเออร์วินจะได้ 95 ด้วยวิธีนี้นะครับแต่เวนดี้กับรีฟาไม่มีปัญหาในการ buff แบบนี้เนาะนี่เลยประมาณนี้รีฟาน่ะใช้แค่2ต่อก็พอนะครับแต่ว่าเวนดี้กับเออร์วินจะต้องใช้3ต่อนั่นเองเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกวิธีการ buff หนึ่งที่ง่ายดายมากๆนะครับโอเคเราแพ้แล้วเดี๋ยวดูกันว่าดาวมันจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ไหมไม่นะครับนี่เห็นไหมเพราะแล้วถ้าใครมีตัวใหม่นะครับแล้วจะมาเปลี่ยนในเกมโดยการที่มากดเคเนี่ยไม่แนะนำให้เราออกเข้าเกมใหม่ก่อนเราถึงจะได้ดาวเยอะนี่เนาะเห็นป่ะเราใช้พึ่งกับเออร์วินแค่นั้นนะครับมันก็ได้ดาวเยอะแล้วนะครับบอกเลยเป็นวิธีการฟาร์มที่ตาละ10ตาละกระสุน1ครั้งได้เลยเนาะนี่ไม่ต้องถึง50ครับแต่ว่าถ้าถึง50เราจะได้เป็นประตูเมจายนั่นเองเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการ buff damage การตี mythic หรือว่าตัวละครในการฟาร์มอีเวนต์นั่นเองเนาะเอ้ยเรากด replay ได้นะคือใส่ไว้ในทีมเราก็กด replay เอานะครับนี่ก็จะได้เป็น buff damage ไอ้ buff Secret Portal Boost ที่จะออกนะครับ หรือว่าก็ดาวที่เราจะได้เนาะอีก 80%นะครับ เพราะว่าเรามีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ อย่างที่บอกไปว่า EVO จะเป็น 40 ไม่ EVO 20นั่นเองสำหรับนี้นะขอชมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามเพื่อดีนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปเกี่ยวกับแบบนี้ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ซีรีส์อยากเทพต้องดูอยากให้แนะนำอะไร คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ เดี๋ยว solo raid อะไรจะตามมาทีหลังเนาะ ตอนนี้อาจจะไปเปิดโหวตใน stream ว่าเราจะใช้เป็นเมจายหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าเอ้ยพี่ใช้ตัวรับไปเลยพี่จะได้ไปเร็วๆ หรือว่าพี่ครับอย่าเพิ่งใช้ตัวรับตามไม่ทันนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ